สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะครับ ประจำวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 มกรานะครับ เริ่มต้นกันด้วยที่ Time Frame Day เนาะ สัปดาห์ที่แล้วมองย่อมาถึง B point ไม่ถึงนะครับ ติดที่เลเวลสำคัญเนาะ ติดเลเวลสำคัญปุ๊บเนี่ย ยกหนียืนเลยไกด์นี้อ่ะโอเค ไกด์นี้คงไม่ต้องละนะฮะ ไกด์นี้คงไม่ต้องละ ก็เหลือแค่ว่าพยายามยืนไปให้มันยืน 4,590 ให้ได้เนาะ ถ้ามันยืน 4,590 ได้ก็มีมองว่าขึ้นต่อไปนู่นเลยนะ ไปหาไอ้ 4,755 แต่นี่มัน time frame day เนาะขอดู HC นะครับ HC เพิ่ม trend line เส้นนี้อีกนิดหนึ่งประมาณนี้สำหรับ H4 เนาะข้างล่างมันดูแข็งๆยังไงไม่รู้ แต่ว่าอันนี้มัน point มันตีได้นะครับ point มันตีได้ละฟึบขอครั้งนี้ไม่ได้ใช้เมาส์นะครับ ใช้มือนะ มันจะอาจจะมีจิ้มไม่ตรง point มันบ้างนะครับ โอเคจาก H4 ที่เห็นยืนมาได้เนาะตรงปลายนี้เหรอ ถ้าย่อตัวมาได้ มันก็จะมา retest ไอตัวของ neckline แต่ neckline มันยืนหนีแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่กลับมานะครับ ใช้คำว่ามันไม่ค่อยกลับเนาะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้ามองว่าถ้าย่อได้มาได้แค่ low นี้นะเนี่ยแถวๆโซนบริเวณนี้ 4,417 เนาะลงมา retest ฟึบไม่ผ่านขึ้นต่อนะ มันจะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยถ้ามันขึ้นไม่ผ่านนะมันย่อตัวมาปุ๊บก็ขึ้นต่อ แต่ถ้าไม่ย่อมันจะดันต่อนะครับ ดันต่อไปที่ไหน ถ้าขึ้นต่อได้ก็แถวแถวบริเวณ 4,530 กว่าประมาณ 30 ไม่ใช่ ขออภัยครับ พูดผิด 4,562 โดยประมาณเนี่ยประมาณนี้ คือมันต้องยืนเหนือไฮนี้ให้ได้ก่อนเนาะประมาณนี้เนาะ มันต้องยืนเหนือไฮเก่ามันนี้ให้ได้ปุ๊บ มันจะยืนขึ้นไป ยืนไปถึง 4,590 นะ มันจะอยู่ประมาณนี้ รอบนี้ก็ยังให้เป็น time frame ใหญ่อยู่นะครับ ไม่ได้ให้ time frame เล็กนะ เพราะว่ามัน Time frame เล็กเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่เราดูอยู่เนี่ย มันคือ การ retest การ ต่อรองและการสะสมมันไม่ใช่เทรนด์เนาะถ้ามันเป็นวิ่งเป็นเทรนด์อย่างเงี้ยอันนี้โอเคเนี่ยยกหนียกหนียกหนีอันนี้ได้เพียงแต่ว่าชุดนี้ มันสะสมทั้งหมดเนาะถ้ามันยกหนีขึ้นได้มันจะไปตั้งเขาเทรนด์อีกทีนึงก็คือมันจะต้องยืนเหนือ 4,590 ให้ได้นะครับมันก็จะไปเลเวลแรกก็ที่เห็นกันเนี่ย 4,755 โดยประมาณเนาะ ส่วนเป้าเก่าๆข้างบนเนี่ยเดี๋ยวไว้เดี๋ยววัดใหม่ให้นะครับเนาะ โอเคเรามาดูในส่วนของ Mind Map นะครับ Mind Map ยอด High เก่าเป็น center เนาะอยู่ที่ประมาณ 4,554 โดยประมาณ อ๋อยืนเหนือเทคนิคไปแล้วยืนเหนือสามเหลี่ยมเทคนิคละยืนได้ขึ้นไปอีกประมาณ1ถึง1 1ต่อ2 1ต่อ4 1ต่อ8ถ้า1ต่อ8ก็น่าจะเลย ตรงนี้ เลย 4,694 ก็ยังพอลุ้นได้อยู่เนาะเนี่ย เลเวลเส้นสีแดงนี้นะ โดยเทคนิคแล้วเนี่ย ความรู้เนี่ยมันยืนเหนือ1ต่อ2ได้มันจะไป1ต่อ4ถ้ายืน1ต่อ4ได้อันนี้มันจะกระโดดไป1ต่อ8นะครับ ไอ้สามเหลี่ยมที่ตีอยู่นี่นะ เนี่ยพอยต์ของมันก็อยู่ที่ สุดสัปดาห์เลยประมาณวันที่16 17หลัง17มันข้ามเที่ยงคืนแล้วเนาะ เป็นวันที่17ตี 2วิธีการทำ วิธีการวัดเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะมาดูในส่วนของดอลลาร์ครับ ดอลลาร์พยายามยืนนะเนี่ยพยายามยืน มันทำให้มองเห็นว่าทองคำอาจจะขึ้นไม่จริงเพราะว่าหรือว่ามันอาจจะล้อวิ่งกันตามสินทรัพย์ของตัวมันเนาะ ดอลลาร์พยายามยกตัวนะครับเนี่ย break trend line ซ้ำละไอ้นี่มัน fake มานิดนึงเห็นไหมถ้าเราดู day มันจะกลายเป็น fake สำหรับดอลลาร์นะเนี่ยเห็นไหม เงื่อนไขมัน break high ได้ฟึบเนี่ยเบรกไปแต่มันเบรกไปทางเนื้อไม่ได้เห็นไหมปุ๊บลงมาเนี่ย trend line เส้นสีแดงเนาะนี่ลงมา fake ลึกหน่อยพยายามยกได้เพราะฉะนั้นลุ้นแค่ว่าถ้ามันยืนเหนือ high ที่100.27 ได้ .25 โดยประมาณเนาะ ถ้ามันยืนขึ้นได้มันไปต่อนะ นู่นเนี่ย แต่เป้าหมายจริงๆอ่ะเนี่ยเส้นสีน้ำเงิน102นะครับประมาณ102เนาะ ตรงพื้นที่แถวนั้นมีโซนต่อรองราคาด้วย เนี่ย หลุด C point ฟึบ แต่เงื่อนไขตัวนี้ไม่ถูกต้อง ราคาไม่ควรจะหลุด นะครับ แต่ตั้งเขาเวลาเห็นว่ามันหลุดมาไกลละอย่างน้อยกลับขึ้นไปได้ถ้าแรงๆหน่อยนะมันจะกลับขึ้นไปพวกโซนนี้ให้หมด เนี่ยพวกโซนนี้ให้หมดเลยตั้งแต่103ขึ้นไปถึง105มันจะขึ้นไปได้แต่เงื่อนไขคือมันต้องไปหา102ให้ได้ก่อนไปดูว่ามันทำอะไรทำยังไงให้เห็นและจบแบบไหนว่ามันจะทำอะไรต่อนะครับตลาดมันจะทิ้งไกด์ให้เราเห็นอยู่เสมอนะ เราจะได้คาดการณ์ได้ว่า เราจะทำ อะไรกับหน้าเทรดของเราเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้สำหรับในส่วนของไอ้ทองคำเนาะ มองว่าเป็นการ เสริมให้อีกนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวผมขอดูนะว่าจะเสริมอะไรให้ โอเคมี extension อยู่เนาะ ผมต้องให้เป็น harmonic นะครับ มี extension อยู่ตรงนี้ B point อ่ะตอนนี้หลุด B point ละเนี่ย A point มีตรงนี้สำหรับของ A ไอตัวนี้นะ ประมาณนี้เนาะเนี่ย ราคายืนเหนือ B point ไปละไปหา A point ฟึบอีกนิดนึงจะถึง A point แล้วนะ ถ้าจะกลับตัวมันจะกลับที่ A point นั่นแหละแต่ถ้าไม่กลับตัวมันจะเบรกหนียืนหนีขึ้นไปเลยเนาะอันนี้คือไกด์สำคัญ ใช้เป็นไกด์สำคัญได้เนาะ ถ้ามันยืนหนี ไอ4526ได้มันยืนหนีต่อนะครับแต่ถ้าไปติดแถวนั้นตึ๊บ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 แล้วก็พยายามย่อตัวมันจะลงมาพักที่นี่4417โดยประมาณก็ระวังกันด้วยนะครับ ทีนี้4417มีอะไรใช่ไหม มันก็มีในส่วนของ B point ตัวนี้ แต่ว่าไกด์มันแค่นี้ไง ยืนหนีไม่ได้ สมมติว่ามัน break high ไปได้ break high ไปได้สุดท้าย D point ตัวนี้จะเป็นตัวรับ มันเบรกขึ้นไปได้นะฟืบย่อตัวลงมามันก็จะมารับแถวเนี้ยเนี่ยถ้าจะโดดตามกันถ้าใครไม่กล้าเนาะรอโดดตามกันก็แถว 4,500 ถ้วนนะครับก็อยู่ประมาณนั้นสำหรับทองคำประจำสัปดาห์ หน้าที่จะถึงนี้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามครับผู้ที่เข้ามากดหัวใจเข้ามาดูคลิปต่างๆเนาะใครที่สนใจเรื่องของ สอบถามหรืออะไรนะครับ ลิงก์หน้าโปรไฟล์สามารถ ติดตามได้หรือว่าสอบถามได้ทุกช่องทางนะครับ จะให้เลยต่อ trend line ก็มีอยู่แค่นี้เนาะฟึบฟึบ ยืนต่อได้ไป ที่จริงถ้ายืนต่อได้มันก็ไปอยู่ ประมาณ 4,600 4,617 น่าจะได้ 4,617 ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้เนาะ จะขึ้นไปได้ ให้อีกไกด์หนึ่ง เป็นเลเวลสำคัญเนาะเป็นเลเวลสำคัญผมให้เป็นสีฟ้า ก็อยู่ประมาณนี้แหละ เอาแผนไปวางเทรดตามหน้างานของตัวเองให้ถูกต้องนะครับ อย่าเอาตามที่ผม แจ้งหรืออะไรก็ที่ผมทำไว้ก็เป็นแค่ guideline ให้กับทุกๆคนเท่านั้นนะครับ โอเค คลิปทองคำในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ